น้องชายของกลุ่มนี้นะคะ ที่ถูกทำออรัลเนี่ยจะมีขนาดที่ใหญ่กว่าการกระตุ้นด้วยวิธีอื่นๆ อย่างเห็นได้ชัด และยังพบอีกนะคะว่าการที่คุณผู้ชายถูกทำออรัลจะทำให้เขามีอารมณ์ร่วมมากขึ้น เก้า เทคนิคแก้ปัญหาหลั่งเร็วนกเขาไม่ขันปลุกไม่ตื่นแบบทำได้ด้วยตัวเอง สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่จ๋าไขปัญหาน้องสาวค่ะ คุณผู้ชายทักเข้ามาปรึกษากันเยอะมากเลยค่ะ มีปัญหาน้องชายไม่แข็งตัว บางคนมีปัญหาหลั่งเร็วเกินไป แฟนไม่โอเค ตัวเขาเองก็ไม่มีความสุขนะคะ ขาดความมั่นใจ ในคลิปนี้นะคะ แม่จ๋ามี เก้า เทคนิคแก้ปัญหาหลั่งเร็วนกเขาไม่ขันน้องชายปลุกไม่ตื่น แบบทำได้ด้วยตัวเองมาฝากค่ะ หลายๆเทคนิคนะคะ คุณอาจจะไม่เคยรู้มาก่อนด้วยซ้ำค่ะ มาลองฟังกันนะคะว่า เก้า เทคนิคนั้นมีอะไรบ้าง อาการนกเขาไม่ขันนะคะ มันเป็นเรื่องปกติที่สามารถพบได้ในคุณผู้ชายค่ะ โดยเฉพาะเมื่อคุณผู้ชายนะคะ อายุ สามสิบ ปีขึ้นไป เนื่องจากการทำงานของฮอร์โมนเพศชายนะคะ มันจะลดลงประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ในทุกๆ สิบ ปีค่ะ แต่ในปัจจุบันนะคะ คุณผู้ชายหลายคนอายุยังไม่ถึง สามสิบ นะคะ ก็เกิดปัญหานี้กันแล้วนะคะ เนื่องจากพฤติกรรมการใช้ชีวิต วิถีชีวิตในปัจจุบัน ทำให้ผู้ชายอายุน้อยก็สามารถเกิดปัญหาต่างๆ เหล่านี้ได้เร็วมากขึ้นค่ะ การหย่อนสมรรถภาพทางเพศนะคะ มีชื่อภาษาอังกฤษว่า Erectile Dysfunction หรือโรค อี ดี ค่ะ มันคือภาวะที่อวัยวะเพศชายนะคะ ไม่สามารถแข็งตัวได้สมบูรณ์ ระหว่างการมีเพศสัมพันธ์ หรือแข็งตัวได้ไม่นานพอที่จะมีเพศสัมพันธ์จนเสร็จ สาเหตุที่ทำให้อวัยวะเพศชายไม่แข็งตัวนะคะ มันจะแบ่งออกเป็น สอง ปัจจัยหลัก ปัจจัยที่หนึ่งก็คือสาเหตุเนี่ยมาจากด้านสุขภาพร่างกายปัจจัยที่สองนะคะ มาจากปัญหาทางด้านจิตใจ ปัญหาทางด้านร่างกายนะคะ ปัญหาที่เป็นอันดับหนึ่งเลยนะคะ ที่ทำให้เกิดปัญหาหย่อนสมรรถภาพทางเพศนะคะ นั่นก็คือเรื่องความผิดปกติของฮอร์โมนเพศชาย อย่างที่กล่าวไปนะคะว่าเมื่อคุณผู้ชายอายุมากขึ้นเนี่ย ระดับฮอร์โมนเพศชายมันก็จะลดลงอยู่แล้วนะคะ ตามอายุที่มากขึ้นเป็นเรื่องปกติ ปัญหาที่สองมาจากระบบหลอดเลือดค่ะ เลือดไหลไปเลี้ยงอวัยวะเพศชายได้ไม่เพียงพอ อาจจะเกิดจากความผิดปกติหรือมีปัญหาโรคต่างๆค่ะ เช่นมีปัญหาเส้นเลือดขอด เส้นเลือดอุดตัน ผู้ที่เป็นโรคเบาหวาน ความดันโลหิตสูง หรือมีภาวะไขมันในเลือดสูง ก็ทำให้หลอดเลือดแข็งตีบตัน การไหลเวียนเลือดไปเลี้ยงน้องชายได้ไม่สะดวก หรือสองนะคะ มาจากปัญหาที่อวัยวะเพศชายไม่สามารถกักเก็บเลือดไว้ได้นานพอในขณะที่แข็งตัว ปัญหานี้นะคะ เกิดจากหลอดเลือดดำมีปัญหาค่ะ อาจจะมีภาวะหลอดเลือดดำรั่วนะคะ กลไกการแข็งตัวของน้องชายนะคะ เกิดขึ้นเนื่องจากมีเลือดนะคะ เข้าไปคั่งอยู่ในหลอดเลือดดำ แล้วหลอดเลือดดำนะคะ มันก็จะกักเก็บเลือดนั้นไว้ ทำให้น้องชายของคุณนั้นแข็งตัวอยู่ได้ ถ้าหลอดเลือดดำมีปัญหา หรือการไหลเวียนของเลือดมีปัญหา ก็ทำให้น้องชายไม่สามารถแข็งตัวตั้งโดเด่อยู่ได้ค่ะ อีกปัจจัยหนึ่งนะคะ ก็อาจจะเกิดจากความผิดปกติของเส้นประสาท อาจจะเป็นเพราะว่าเส้นประสาทไม่สามารถส่งสัญญาณจากสมองมาที่อวัยวะเพศได้ ก็มักจะเกิดขึ้นกับผู้ป่วยที่มีโรคเรื้อรังนะคะ เช่นโรคเบาหวาน โรคพาร์กินสัน หรือโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรงค่ะ สาเหตุที่สองนะคะ ก็คือปัญหามาจากทางด้านจิตใจ การมีเพศสัมพันธ์ที่สมบูรณ์นะคะ จะต้องทำงานร่วมกันทั้งทางด้านร่างกายแล้วก็จิตใจ หากว่าคุณไม่มีอารมณ์ร่วมนะคะ ถึงแม้ว่าคุณจะมีร่างกายที่แข็งแรงแค่ไหน ก็ส่งผลกระทบต่อการแข็งตัวของอวัยวะเพศอยู่ดีค่ะ ปัญหาทางด้านจิตใจนะคะ ก็เช่นมีความเครียด เมื่อเครียดเนี่ยเราก็ไม่อยากทำอะไรค่ะ น้องชายก็เหมือนกัน มันก็เลยปลุกไม่ตื่น หรือสองนะคะ มาจากความกังวลในการมีเพศสัมพันธ์ เช่นมีความไม่มั่นใจ มีความประหม่า ตื่นเต้น หรือบางคนนะคะ กังวลว่าจะทำให้คู่รักเนี่ยพึงพอใจหรือเปล่า หรือมีความกลัวว่า เอ๊ะ เราคุมกำเนิดดีไหม คู่รักจะตั้งครรภ์หรือเปล่า เพราะเรายังไม่พร้อม หรืออีกปัญหาหนึ่งนะคะ ทางด้านจิตใจนั่นก็คือความเคยชินค่ะ คุณอาจจะมีความเคยชินในการมีเพศสัมพันธ์แบบเดิมๆ มันไม่ตื่นเต้นอ่ะ มันไม่เร้าใจ มันรู้ว่าเริ่มต้นยังไง แล้วก็จะจบยังไง มันก็เลยอาจจะทำให้ไม่มีอารมณ์ร่วมค่ะ และนี่นะคะคือ เก้า เทคนิคในการแก้ปัญหาหลั่งเร็ว นกเขาไม่ขัน น้องชายปลุกไม่ตื่น แบบที่คุณสามารถทำได้ด้วยตัวเอง และหลายๆเทคนิคคุณอาจจะไม่เคยได้ยินมาก่อนเลยก็ได้ หากว่าคุณอยากฟิต อยากเฟิร์ม อยากอยากให้น้องชายแข็งตัวตื่นตัวได้ดี คุณจะต้องทำให้มวลไขมันในร่างกายของคุณลดลง ไม่อ้วน โดยเฉพาะอ้วนลงพุงเนี่ยไม่ได้เลยนะคะ แล้วก็สร้างมวลกล้ามเนื้อให้กับร่างกายค่ะ เพราะฮอร์โมนเพศชายสร้างจากกล้ามเนื้อ เพราะฉะนั้นนะคะ เทคนิคที่หนึ่งเลยนะคะ สำคัญแล้วก็เป็นเบสิกพื้นฐานเลยนะคะ นั่นก็คือการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอค่ะ ออกกำลังกายอย่างน้อยวันละ สามสิบ นาที สัปดาห์ละอย่างน้อย สาม ครั้งนะคะ คุณจะออกกำลังกายรูปแบบไหนก็ได้ค่ะ วิ่ง ว่ายน้ำ ปั่นจักรยาน เข้าฟิตเนส และการออกกำลังกายนะคะ ช่วยลดมวลไขมัน ยังทำให้หลอดเลือดของคุณทำงานได้ดี ไหลเวียนได้ดี หัวใจทำงานได้ดี ป้องกันโรคความดันโลหิตสูง เบาหวาน ไขมันในเลือด เพราะฉะนั้นนะคะ การออกกำลังกายเป็นปัจจัยที่ลืมไม่ได้เลยค่ะ สองค่ะ เรื่องอาหารอันนี้ก็สำคัญ กินอาหารให้ครบห้าหมู่ ไม่ขาดไม่เกินนะคะ ควรเลี่ยงอาหารหวานน้ำตาล ไขมัน เพราะมันจะทำให้คุณเป็นยังไงคะ คุณอ้วน คุณเป็นโรคเบาหวาน ความดันขึ้น แล้วก็ไขมันในเลือดสูง และก็อาจจะเสริมด้วย วิตามิน บี วิตามิน ซี วิตามิน อี โครเมียม สังกะสี แอลอาร์จินีน ถั่งเช่า โสม กระชายดำ หรือใบแปะก๊วย วิตามินและสมุนไพรบำรุงพวกนี้นะคะ ช่วยให้ผนังหลอดเลือดแข็งแรง ช่วยในการไหลเวียนเลือด แล้วก็ยังช่วยในการต้านอนุมูลอิสระ ช่วยลดความอ่อนล้าของร่างกาย ช่วยให้ร่างกายกระฉับกระเฉงสดชื่น ช่วยในการบำรุงเพศชาย สามค่ะ นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ การนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอนะคะ นอกจากจะช่วยให้ร่างกายแข็งแรงสดชื่นแล้ว ยังช่วยทำให้น้องชายของคุณนะคะ แข็งตัวได้ยาวนานมากขึ้น เนื่องจากตอนที่คุณนอนหลับสนิทในตอนกลางคืนนะคะ ร่างกายจะผลิตฮอร์โมนเพศได้มากขึ้น เวลาที่เหมาะสมที่สุดในการเข้านอนก็คือไม่เกินสี่ทุ่ม เนื่องจากโกรทฮอร์โมน ซึ่งเป็นฮอร์โมนที่ช่วยในการเจริญเติบโต แล้วก็ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอนะคะ จะหลั่งได้ดีมากๆในช่วงสี่ทุ่มถึงตีสองถ้าคุณหลับลึกในช่วงนี้ได้นะคะ โกรทฮอร์โมนของคุณจะหลั่งดีค่ะ ช่วยให้ร่างกายของคุณแข็งแรงสดชื่น ช่วยในการเสริมสมรรถภาพให้น้องชายของคุณค่ะ สี่ค่ะ งดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์และการสูบบุหรี่ แอลกอฮอล์เมื่อเราดื่มเข้าไปนะคะ สุดท้ายเมื่อมันย่อยเสร็จแล้ว มันก็จะกลายไปเป็นไขมันสะสมในร่างกาย ก็ทำให้เกิดหลอดเลือดอุดตัน ไขมันในหลอดเลือด เลือดไหลเวียนได้ไม่ดีส่วนบุหรี่เองนะคะ เมื่อคุณสูบเข้าไป มันจะทำให้หลอดเลือดของคุณตีบ แล้วก็แข็ง ทำให้เลือดของคุณไหลเวียนไม่ดี คนที่สูบบุหรี่เป็นประจำความดันโลหิตจะยิ่งสูงขึ้นค่ะ เพราะว่าหัวใจมันต้องทำงานหนัก ในการปั๊มเลือดให้ผ่านหลอดเลือดที่มันตีบ แล้วก็แข็ง ยิ่งหลอดเลือดมีไขมันไปอุดตัน หลอดเลือดตีบ หลอดเลือดแข็ง แล้วเลือดมันจะไปถึงน้องชายได้ยังไงล่ะคะ เทคนิคที่ห้าค่ะ นั่นก็คือหมั่นกระตุ้นน้องชายของคุณเป็นประจำการกระตุ้นน้องชายเป็นประจำนะคะ ไม่ว่าจะด้วยการมีพสพจริงๆ หรือการช่วยตัวเอง หรือการนวดบริเวณน้องชายนะคะ อย่างน้อยสัปดาห์ละ สองถึงสาม ครั้ง จะช่วยให้น้องชายของคุณมีสุขภาพที่ดี มีการแข็งตัวดี การหลั่งที่ดี ทำให้เลือดไหลเวียนไปเลี้ยงน้องชายของคุณได้ดีมากขึ้น แล้วก็ยังส่งผลดีต่อต่อมลูกหมากของคุณด้วย หกค่ะ ใช้เทคนิคการทำออรัล มันมีผลการศึกษาที่ตีพิมพ์ในวารสาร Journal of Sexual Medicine เขากล่าวไว้นะคะว่าคุณผู้ชายที่มีการถูกทำออรัล ก่อนที่จะมีการทำกิจกรรมนะคะ ผลการศึกษานะคะพบว่าน้องชายของกลุ่มนี้นะคะที่ถูกทำออรัลเนี่ยจะมีขนาดที่ใหญ่กว่าการกระตุ้นด้วยวิธีอื่นๆอย่างเห็นได้ชัด และยังพบอีกนะคะว่าการที่คุณผู้ชายถูกทำออรัลจะทำให้เขามีอารมณ์ร่วมมากขึ้น เพราะฉะนั้นคุณผู้หญิงคนไหนนะคะที่อยากให้แฟนของเรามีน้องชายที่มีขนาดใหญ่ขึ้น มีอารมณ์ร่วมมากขึ้น คุณก็ลองนำเทคนิคนี้ไปใช้ดูค่ะ ได้ผลอย่างไร คอมเมนต์มาแบ่งปันกันบ้างนะคะ เทคนิคที่เจ็ด การจัดสถานที่บรรยากาศให้ชวนมีอารมณ์ ควรจะจัดสถานที่นะคะ บรรยากาศให้มีความเป็นส่วนตัว แสงสีเสียงกลิ่น อันนี้มันเป็นการกระตุ้นจุดสัมผัสที่ดีมากๆค่ะ บางคนชอบแสงสลัว บางคนชอบความมืด หรือบางคนชอบความสว่าง อันนี้ก็ต้องพูดคุยกันดูนะคะ ระหว่างคู่รัก กลิ่นชอบกลิ่นแบบไหน ได้กลิ่นแบบนี้แล้วสร้างอารมณ์ไหม โดยเฉพาะกลิ่นของคุณผู้หญิงนะคะ คุณผู้หญิงอย่าลืมข้อนี้นะคะ กลิ่นของน้องสาวอันนี้สำคัญมากนะคะ อย่าลืมดูแลกลิ่นของน้องสาวของตัวเองด้วย คุณผู้ชายหลายๆคนนะคะ ทักเข้ามาปรึกษาแฟนกลิ่นไม่ดีเลยครับ แต่ผมก็ไม่กล้าพูดตรงๆ กลัวเธอจะไม่มั่นใจ กลัวเธอจะเสียใจ เพราะฉะนั้นคุณผู้หญิงทุกคนคะ อย่าไปโทษแต่ว่าเขาเนี่ยไม่มีอารมณ์น้องชายปลุกไม่ตื่น ดูแลตัวเองด้วยค่ะ กลับมาดูกลิ่นของเราด้วยนะคะ ว่ากลิ่นของเรามันชวนไหม มันน่าพิสมัยหรือเปล่า ถ้ากลิ่นมีปัญหาต้องแก้ด้วยนะคะ คุณผู้หญิง เทคนิคที่แปดค่ะ บริหารกล้ามเนื้ออุ้งเชิงกราน ไม่ใช่เฉพาะคุณผู้หญิงนะคะ ที่มีปัญหาต้องบริหารกล้ามเนื้ออุ้งเชิงกราน คุณผู้ชายก็ต้องบริหารเหมือนกันค่ะ โดยเฉพาะถ้าหากใครมีปัญหานกเขาไม่ขันปลุกไม่ค่อยตื่น หรือว่าหลั่งเร็วนะคะ การบริหารกล้ามเนื้ออุ้งเชิงกรานก็ช่วยได้มาก วิธีการก็เหมือนคุณผู้หญิงค่ะ นั่นก็คือการขมิบบ่อยๆ คุณผู้ชายก็ขมิบเหมือนคุณผู้หญิงได้นะคะ การขมิบจะช่วยให้กล้ามเนื้อบริเวณอุ้งเชิงกรานทั้งหมดเลยนะคะ แข็งแรง มีกล้ามเนื้อมากขึ้น บังคับกล้ามเนื้อบังคับน้องชายของตัวเองได้ดีมากขึ้นค่ะ ขมิบอย่างน้อยวันละ สองร้อย ครั้งค่ะ คุณผู้ชายค่ะ ทำเช้ากลางวันเย็นก่อนนอน แบ่งเป็นช่วงเวลาละ ห้าสิบ ครั้งก็ได้ค่ะ วิธีขมิบนะคะก็คือ มุบ เกร็งกล้ามเนื้อบริเวณอุ้งเชิงกรานแล้วนับ หนึ่งถึงสิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อันนี้นับเป็นหนึ่งครั้งนะคะ ทำแบบนี้ช่วงเวลาละ ห้าสิบ ครั้ง การขมิบแล้วทำให้กล้ามเนื้ออุ้งเชิงกรานแข็งแรงนะคะ จะช่วยให้คุณบังคับการหลั่งได้ดีมากขึ้น ไม่หลั่งเร็วเกินไปค่ะ แก้ปัญหาหลั่งเร็วได้ดีมากๆ และเทคนิคที่เก้านั่นก็คือการสื่อสารกับคู่รักค่ะ เปิดอกพูดคุยกันในทุกๆปัญหาที่เกิดขึ้นนะคะ ตอนนี้คุณรู้สึกอย่างไร ร่างกายคุณแข็งแรงดีไหม หรือคุณมีปัญหาสุขภาพอะไร หรือคุณมีความเครียด ความวิตกกังวลเรื่องอะไร หรือบรรยากาศแสงสีเสียงคุณชอบแบบไหนกลิ่นอะไร อันนี้ค่ะ เปิดอกพูดคุยกันเป็นเรื่องสำคัญมากเลยนะคะ เพราะการมีกิจกรรมทางเพศ มันเป็นเรื่องของคนสองคนที่ต้องจูนเข้าหากัน คู่รักคู่ไหนที่กำลังเจอกับปัญหาต่างๆเหล่านี้อยู่นะคะ ก็ลองนำ เก้า เทคนิคของแม่จ๋าไปใช้ดูค่ะ ถ้าหากว่าใช้แล้วได้ผลอย่างไร คอมเมนต์มาแบ่งปันกันบ้างนะคะ แต่ถ้าหากว่าลองนำไปใช้แล้ว ลองปรับ ลองจูน ลองแก้แล้วนะคะ ก็ยังไม่ดีขึ้น แนะนำว่าควรจะไปพบแพทย์ค่ะ ในปัจจุบันนะคะ มีคลินิกสุขภาพเพศให้บริการกันแล้วค่ะ Sexology Clinic นะคะ เพราะปัญหาสุขภาพเพศก็สำคัญไม่แพ้ไปกว่าปัญหาสุขภาพด้านอื่นๆของร่างกายค่ะ หรือจะทักเข้ามาปรึกษากับแม่จ๋าก็ได้นะคะ ถ้าต้องการปรึกษาส่วนตัวทักแชทที่ Facebook แม่จ๋าไขปัญหาน้องสาว inbox เข้ามาปรึกษาได้เลยค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย